สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เมื่อกี้นี้ตอนกลางวันพิจารณาอาหารก็เพลียมากเพราะงาน
เรา สุขสำรา ญชมสวน
ข้าเอาไตเติ้ลแอนิเมชันที่จะมาใช้ทำรายการธรรมะสวัสดีก็ดูได้แบบฝืนๆ แล้วมีนัดบ่ายโมงก็ต้องลงมา แต่เมื่อกี้ตอนที่เชิญคริสตโบแม่ก็ได้พัก แต่แม่พักด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ก็ไม่ต้อง หลังก็จะฝึกให้พวกเธอเชิญแล้วพวกเราก็นอน อันนี้มันหลับจริงหรือมันหลับปลอม เดี๋ยวแมงวันเข้าปากแล้วเดี๋ยวไอ้บูน่าน่ะ ฮะ เข้าถึงเข้าถึงอะไรคะ เข้าถึงสภาวะแห่งการหมดแรง อ่ะปลุกเพื่อนบูน่าหลับไหม เวลาพวกเราเห็นใครที่นอนหลับแล้ว แต่ก็มีคนหลับจริงๆหลับแบบจนชนิดที่เรียกว่าตื่นขึ้นมาแล้วอายเลยอ่ะ เวลาที่มีโอกาสนอนก็ได้นอนซะ เนื่องจากว่าเวลาเราไม่เยอะก็เลยอยากจะพาไปเดินเล่นแบบอีกลักษณะหนึ่งของการใช้ชีวิต เราก็จะมีการยืนเดินนั่งนอนอยู่ด้วยจิตที่เป็นสมาธิคือฝึกไว้ทุกท่า พอถึงเวลากลับไปอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันที่บ้าน เราจะได้รู้ว่าเรามีเวลาที่จะฝึกให้จิตเป็นสมาธิตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงในสมาธิ ถ้าถึงเวลานอนก็พักในสมาธิในท่านอน ถึงเวลาทำงานก็มีสมาธิอยู่ในขณะที่ทำงาน กาย จะต้องทำอะไรเช่นรับโทรศัพท์ คีย์คอมพิวเตอร์ ประชุม present งานนำเสนอผลงานหรือแม้แต่การซ้อม การใช้ชีวิตอย่างคนที่มีจิตที่เป็นสมาธิอย่างต่อเนื่องพอถึงเวลาถ้ามีเวลาให้ตัวเองแล้วต้องนั่ง ในท่านั่งสมาธิ พอเรากำหนดจิตอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่นานหรอก จิตมันที่มีกำลังของสมาธิตลอดทั้งวันเนี่ย มันก็ยกขึ้น แล้วก็สามารถที่จะพิจารณา สิ่งที่ เรา เห็นถึงกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ในสภาวธรรมนั้นๆไม่ยาก แต่ต้องทำต่อเนื่องในทุกอิริยาบถ เวลา น้อยที่จะได้ กะว่าเดี๋ยวไปถึงนู่นแหละกุฏินั่นแหละแล้วนอนตอนนั้นน่ะจะได้พัก มาที่ได้ ตอนเดินจากที่ล้างจานไปถึงกุฏิก็เดินอย่างมีสมาธิได้ เราก็จะ เวลาเท้ากระทบพื้นจิตเป็นสมาธิได้ตลอดเวลา ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะสอนกัน เดิน วันนี้เราจะเดินช้าสักหน่อย เพราะว่า มันก็ควรจะเมตตาตัวเองแล้วล่ะแม่ว่านะ ไม่ต้องเดินเพื่อไปถึงแล้วจึงสุข แต่เดินอย่างมีความสุข ไม่เดินไปแสวงหาความสุข เรา พอที่จะมี เวลาให้กับตัวเอง ระหว่างวันบ้าง ระหว่างสัปดาห์ซึ่งบางทีเราก็โอ้โห เหนื่อยนะแม่ว่าพวกเธอ ถามจริงๆเถอะ รู้ตัวเองไหมว่าเหนื่อย รู้ไหม เหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะจิตไม่รู้ทันปัจจุบัน ที่จริงก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะ แต่คิดเยอะ คิดมากมายทำได้ไม่กี่เรื่อง จมอยู่กับความคิดของตัวเอง ถ้าถามกันจริงๆ เธอไม่ได้ทำงานอย่างเราหรอกตีห้าจนถึงสี่ทุ่ม แต่พวกเราทำงานอย่างนั้น แต่เป็นงานที่เราเฝ้าดูจิตด้วย มันจึงทำให้เรา พักอยู่แต่งาน พักอยู่ในงานตลอดเวลา ถ้าเขาถามว่าได้พักบ้างไหมแม่ก็พักอยู่ในงานน่ะจะไปพักที่ไหนล่ะก็งานมันเป็นอย่างเงี้ย ก็พักอยู่ในงานเชิญคริสตโบเมื่อกี้ก็ได้พักเดี๋ยวจะไปเดินเล่นตั้งชั่วโมงโอ้สบายเลยแม่ได้พักเลยอ่ะ เป็นช่วงที่ชาร์จตัวเองได้ดีมาก แล้วเดี๋ยวก็มาคุย ก็ปฏิบัติอยู่กับการได้ ยืนเดินนั่งนอน งานข้างในต่อเนื่องอยู่เนืองนิดจริงๆ ไม่ใช่หมายความว่าวันหนึ่งจะหาเวลานั่งสมาธิให้ได้สักสี่สิบห้านาที อีตอนที่นั่งหลับตาสี่สิบห้านาทีจิตก็ไม่เป็นสมาธินะเพราะอะไรเพราะตอนกลางวันจิตมันคิดนู่นแส่สายเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาอยู่กับไอ้การเพลินฟูเพลินแฟบจนมันขอโทษนะ พอถึงอยู่ๆจับมันมาตึ้งอยู่สินั่งอยู่กับลมหายใจสิทำไมไม่อยู่แล้วมันก็คิดนู่นคิดนี่เพราะไอ้สวิงมันเกิดอย่างเนื่องมาใช่ไหม จะกระชากตัวเองแม่ว่ามันขาดเมตตายังไงไม่รู้ และอีตอนสี่สิบห้านาทีเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่ปวด ปวดนู่นปวดนี่แล้วก็ทำไมมันไม่สงบมันต้องสงบสิอยากให้มันสงบ มันจะสงบได้ยังไง ในเมื่อจิตตลอดทั้งวันที่ผ่านมา มันไม่เคยรู้เท่าทันความคิดเลย มันสเปะสปะเหมือนเด็กเล่ร่อนพเนจรอยู่ๆจะเอากรงมาขังปึ๊กอยู่นะ มันจะอยู่ไหมมันก็เขย่ากรงอะสิ นั่งหลับตาอยู่นี่จิตไปได้รอบเชีย ไม่รู้จักวิธีที่จะทำของง่ายให้ง่าย ไปทำของง่ายให้ยากก็ยุ่งอ่ะ พร้อมที่จะเดินยัง อ่ะถ้าพร้อมที่จะเดินยังไม่ต้องหยิบของยืนขึ้นก่อนบริหารกายก่อน ยืนแยกเท้าออกห่างกันสักขนาดหนึ่ง หนึ่งหัวไหล่เราอะลูกหัวไหล่เรา อย่ากว้างไปโชติรสแคบๆนิดหนึ่งอ่าจ้ะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าขึ้นอย่างอ่อนโยน วางส้นเท้าลงสบายๆคุณยายถ้ามันโยกโครงก็ไม่ต้องนะจ๊ะ อ่าเอาเอาที่ที่ไหวเนาะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้าอย่างอ่อนโยน เธอลืมรอยยิ้มน้อยๆบนใบหน้าเธอไปหมดแล้วเหรอวางลงมันก็ตึงเป็นผีดิบอะสิเอาใหม่ หายใจเข้าอ่อนโยนมีรอยยิ้มน้อยๆอยู่บนใบหน้า ผ่อนคลาย เอานะ ลองหันตามกันสิหันมาทางนี้เป็นแถวหันหน้าอย่างนี้นะ เราจะลองดู ว่าเราจะก้าว อะไรที่ขวางเท้าเราลองหลบมันก่อนสิเพราะเราจะฝึกเดินในนี้กันก่อน มีไมค์ลอยอยู่ตรงนี้ให้แม่ไหม จะลองฝึก ให้ดู ถ้ายืนไปเดินให้ดูแล้วไมค์ไม่มี ไมโครโฟนอะ หนึ่งลมหายใจก้าหนึ่งลมหายใจเข้าก้าวเท้าไปสบายๆสักสองสามก้าวสิ ลองดู กระดูกสันหลังตรงปล่อยไหล่สบาย มือจะเอาวางไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้หรือจะแนบลำตัวก็ได้ ให้เรารู้สึกได้ว่า ขณะเนี้ย กายยืนอยู่ที่เนี่ย ใจอยู่ที่นี่ไหม กระดูกคอต้องตรง ถ้ากระดูกคอแหงนขึ้นก็หักก้มลงก็หัก กระดูกตรงเก็บคางเล็กน้อย ทอดสายตาลงต่ำ หนึ่งลมหายใจเข้า ก้าวไปข้างหน้าอ่ะดูแม่ก่อน หนึ่งลมหายใจเข้าก้าวไปข้างหน้าสบายๆหนึ่งลมหายใจนั้นจะก้าวไปกี่ก้าวไม่เป็นไรไม่ต้องนับเลย แต่ให้เราเห็นว่าเราก้าวไปข้างหน้า ส้นเท้าหลังเนี่ยส่งเราไปข้างหน้ากระดูกสันหลังตรงไว้ แล้วดันตัวไปข้างหน้าอย่างสบายๆกี่ก้าวก็ได้ไม่ต้องนับ ในหนึ่งลมหายใจนั้นอย่างอ่อนโยนสักสองก้าวสองก้าวครึ่งก็สบาย ไม่ต้องมาแข่งกันที่กี่ก้าวแต่ขอให้สบายอ่ะเริ่มนะคะเดินไป หายใจเข้าก้าวอย่างสบายๆให้เป็นธรรมชาติของเราที่สุด ไม่ต้องเดินแบบแข็งทื่อให้เป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆผ่อนลมหายใจออกก็รู้ อ่ะลองหยุดอยู่กับที่สิ หมุนตัวกลับก่อน เดินกลับเรามีที่น้อยแต่เราจะฝึกเดินก่อนนะคะ ให้เรารู้สึกได้ว่า กายเคลื่อนไหว ใจรู้ตื่นและเบิกบานในทุกก้าวนะ เราจะสังเกตที่เท้าเรากระทบพื้นแล้วจิตรู้ตื่นและเบิกบานก็ได้ ถ้าลมหายใจมันเบาเกินไปสัมผัสไม่ได้เอาเท้าที่สัมผัสพื้น แล้วเราดูแลจิตในทุกขณะที่เท้าเคลื่อนไปก็ได้ ลองอีกทีนะ เริ่มเลยค่ะก้าวสบายๆมีลมหายใจเป็นแบ็กกราวด์ไว้ เราเลือกเอาจะเอาจิตไปรับรู้ที่เท้าก็ได้ หรือจะสลับระหว่างลมหายใจกับเท้าก็ได้ โอ้นี่ก็แทบจะไม่ต้องสอนเลยก็เดินกันได้นะเนี่ยอยากให้เดินเป็นธรรมชาติที่สุดนะ อ่ะยืนอยู่กับที่อีกที เดี๋ยวถามก่อนใครเดินเมื่อกี้นี้แล้วรู้สึกบังคับตัวเองอึดอัดเกินไปยกมือขึ้นลูก ใครรู้สึกสบาย คือเดินแล้วรู้สึกสบายยกมือขึ้นก่อนอ่ะนะ ทีนี้คุณแม่แล้วพวกไม่ยกมือคืออะไรงงงงงงหรือเปล่า ทีนี้เราจะดูอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราเดินเนี่ยเนี่ยเราก็เดินไปตอนแรกมันเริ่มสตาร์ทดีทุกคนละหายใจเข้ามันก็ไปสบายๆมันเหมือนเรากำลังรู้อยู่ตอนเนี้ยกับลมหายใจสักแป๊บเดียวมันมีความคิดเข้ามาเลย จะทำอย่างไรขณะที่เดิน เราก็รู้ทันความคิด ไม่ต้องปฏิเสธความคิด เพียงแต่รู้แล้วปล่อย แล้วไม่ต้องคิดอย่างนี้นะ พอรู้คิด แล้ว จิตมันปรุงเลยคิดทำไมอยากสงบ เนี่ยปรุงไปแล้ววงจรปฏิจจสมุปบาทนะมันไปปรึ๊ดเร็วเลยนะ ก็เพียงรู้ว่าคิดมา เราอาจจะกลับมาที่ลมหายใจเราสักเฮือกหนึ่งแล้วลองกำหนดจิตอยู่กับลมหายใจ ที่มีเท้ากระทบพื้นต่อไปอีกก็ได้ เราเป็นนักทดลองไง เรากำลังทดลอง มันไม่มีอะไรรู้ได้โดยที่ไม่ทดลอง ทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่า ลองตามความคิดดูหน่อยได้ไหม ถ้าเราส่งจิตแล้วตามความคิด กายอยู่นี่ใจไปที่อื่นแหละ เราต้องสังเกต อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่พูดให้เป็นนักทดลองก่อน จนกระทั่งถ้าเธอสังเกตไปเรื่อยๆแล้วทดลองจนเธอพบตรงนี้นะ หายใจเข้า กายอยู่นี่ ใจรู้ตื่นและเบิกบานที่นี่ ไปอีกสักระยะหนึ่ง ก็ใช่ว่าจะไม่มีความคิดนะ มันมี จิตมันมีหน้าที่ของมันเลยล่ะ มันก็คิดอีก แต่คราวนี้มันคิดไม่เหมือนเดิม ไอ้ที่คิดลังเลกังวลมันกลับกลายเป็นความคิดที่คมขึ้น คำถามก็คือ จิตดวงเดียวกันแต่ทำไมความคิดมันคมขึ้น สุรพงษ์ต้องค้น เพราะทุนของความคิดคือจิตตอนนั้นมันแจ่มใสขึ้น เราจึงต้องเดินอย่างคนที่รู้แล้วปล่อยเพื่อให้จิตของเรามีทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวในระดับหนึ่ง แล้วความคิดเกิดคุณธรรมดีๆที่เกิดได้ยากจะเกิดขึ้น ไอ้ที่สมัยที่พยายามมากเลยอยากเป็นคนดี แต่เป็นไม่ค่อยได้อะ หรือดีไม่จริง มันจะถูกเปลี่ยนโดยกำลังของจิตที่เป็นสมาธิเอง ไม่ต้องพยายามมากในเรื่องความคิด พอเข้าใจไหมลูก เราเหมือนเดินเล่นเลยค่ะตามดูความคิดก็ได้ค่ะรอบนี้ สบายแหละแต่รู้เทคนิคไปนิดเดียวว่า ลมหายใจมันเป็นเครื่องมือที่จะดึงเรากลับสู่ปัจจุบันขณะเท้ากระทบพื้นนี้เป็นปัจจุบันขณะของเราไหมลูก เป็น ก็คุณเดินอยู่เนี่ยเนี่ยเป็นปัจจุบันขณะ ดูจิตในปัจจุบันขณะจะเอาจิต รู้อยู่ในปัจจุบันขณะที่เท้ากระทบพื้นแล้วจิตโล่งโปร่งเบาก็ได้นะ หรือส, สลับได้ไหมหนูอยากเป็นนักทดลองทำไมจะไม่ได้ อยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับเท้าบ้างทดลองเลยเพราะบางขณะชีวิตจริงของเรานะลูกมันต้องวิ่งเลยนะ วิ่งด้วยจิตที่เป็นสมาธินะปวีณา เพราะบางครั้งเราเนิบช้าไม่ได้ แต่เราเร็วแล้วไม่รน วันนี้เนี่ยแม่จะไม่ฝึกให้เดินเร็ว พรุ่งนี้ตอนเช้าอาจจะฝึกได้ที่สนามกว้างๆแต่วันเนี้ยมนัญญาลองสังเกตเท้ากระทบพื้นเห็นจิตของเรา มันมีอะไรเกิดขึ้น เช่นมันมีความคิดเกิดขึ้นก็รู้แล้วปล่อย มันมีความง่วงเกิดขึ้นก็รู้แล้วปล่อยมีความเบื่อเกิดขึ้นก็รู้แล้วปล่อยหรือแม้แต่มันมีปิติ คือความร่าเริงยินดีที่ทำได้ อัญชลีก็เพียงแต่รู้แล้วปล่อยไม่แช่อยู่ที่ปิตินะปิติก็ยังหยาบนะ ปิติสงบเมื่อไหร่สุขเลย ปิติมันเป็นอาการกระเพื่อมที่ทำได้แล้วมันตื่นเต้นว่าเอ้ยมันทำได้หัวใจมันยังเต้นแรงอยู่นะลมหายใจมันยัง กระเพื่อมอยู่ ปรับลมหายใจนิดนึงปิติสงบระงับเหลือสุขอยู่แต่ความรู้ชัดอยู่ ดูสุขต่อไปอีกสุข ถูกกำหนดรู้ไว้สุขสงบระงับคราวนี้ สงบจากความสุข เหนือความ สุขที่เคยคิดว่าสงบนะ ทุกทีคิดว่าสุขคือความสงบเดี๋ยวนี้ปฏิบัติไปสุขก็ยังหยาบอยู่สงบจากสุขขึ้นไปอีกอย่างนี้เข้าใจไหมนี่คุณแม่พยายามสอนให้เห็นว่ามันจะมีหลายอาการเพราะคนที่เดินอยู่แถวเนี้ยมันมีหลายอาการ แต่เราเป็นนักทดลองนะรอบนี้ คุณยายไหวไหมคะ ถ้าคุณยายไหวก็ก็เดินถ้าไม่ไหวก็นั่งพักได้นะจ๊ะ เราจะออกไป เดินไปในป่า สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปปูเสื่อผ้าพลาสติกเนี่ยมี เป็นแพ็กเกจที่น่ารักมากเลยคุณยาย ท่านนั่งคนเดียวแล้วมันเหลือก็ให้คนอื่นนั่งบ้างที่ไม่มี แล้วเราจะไปคุยกันต่อเรื่องอุปกิเลสข้างนอก เตรียมจิตไปเพื่อคุยกันเลยนะเราเดินเล่นอย่างนี้พอไหวไหมลูก พอไหวนะคะแถวที่หนึ่งจะเดินตามคุณแม่ก่อน พอหมดแล้วอย่างนี้เลยนะลูกเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งใจเย็น พอแม่เดินปุ๊บแถวที่หนึ่งออกแถวที่สองอยู่ทางนู้นหันหลังกลับ คน แรกของแถวที่สองทางนู้นเดินตามออกมาเลย แถวที่สาม เดิน เดินอยู่ในศาลาเนี่ยจะได้รู้แต่มันเป็นแถวไว้ลูกอันนี้หนึ่งอันนี้สองใครไม่มีแถวไปหาแถวซะ อันนี้ก็จะหันอย่างนี้แล้วเดินตามแถวนี้ ทางนู้น หนุ่มน้อย พีรธรก็จะเดินตามพี่สุรพงษ์อย่างนี้เลยเราทุกคนจะเดินอ่ะแต่เราเดินอยู่ในศาลา ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งออกไปก่อนแม่จะเดินออกไปตอนแรกให้เร็วสักหน่อยเพื่อให้เราทุกคนเข้าไปอยู่ในป่า แล้วห่างกันประมาณสักหนึ่งช่วงแขนอย่าเดินจี้นะอย่างเงี้ยจี้ไปพอถึงเวลาเดินแล้วปล่อยให้เพื่อนเดินไปสักวาหนึ่งก่อนให้มันเป็นอิสระจริงๆเราจะเดินออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างช้าจะไม่ได้กลับเข้ามาที่นี่เพราะฉะนั้นหนึ่งถอดถุงเท้า ใครขากางเกงยาวถอดขากางเกง นะ พับขากางเกงก่อนลูก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ